สวัสดีครับ นี่คือ insight News แอฟนนกุลและน้องปีใหม่ เข้ากราบอวยพรวันเกิดท่านมุ้ย ภาพประทับใจทำแฟนคลับยิ้มเลย หลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ ความหวานก็เพิ่มดีกรีมาเรื่อยๆ ความชัดเจนก็อยู่ในระดับ เอช ดี เลยทีเดียว สำหรับคู่ของนางเอกสาวแอฟ ทักษอร กับพระเอกรุ่นน้อง นนกุลชานนท์ที่ปัจจุบันสถานะของทั้งสองคน คือคู่รักป้ายแดง ล่าสุดแอฟพร้อมด้วยลูกสาวน้องปีใหม่ และคนพิเศษของหัวใจนนกุล ได้เดินทางไปกราบอวยพรวันคล้ายวันเกิดของท่านมุ้ยที่เป็นประจำทุกปี เธอและลูกสาวจะไปกราบอวยพร แต่ปีนี้พิเศษมากๆ เพราะแอฟพาคนรู้ใจมาแนะนำตัวด้วยนั่นเอง ซึ่งแอฟ ทักษอรได้เขียนข้อความไว้ว่า กราบสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ที่รักและเคารพค่ะ ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ แอฟขอขอบพระคุณในความรักและเมตตาที่ท่านและครอบครัวมีให้เราเสมอมาค่ะ ต้องบอกเลยว่าภาพดังกล่าว เป็นที่ประทับใจของแฟนคลับมากๆ ไม่พิเศษจริงไม่ได้เห็นภาพนี้แน่นอน ยิ้มไปตามๆกันเลย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ